เตตาต้องไปยังอยู่ที่เกาะพะลวยนะคะคุณผู้ชม เตรียมรองเท้าผ้าใบให้พร้อม เราจะไปพิชิตยอดเขากันค่ะ นอกจากจุดแข็งเรื่องพลังงานสะอาดหรือเป็น Green Island แล้ว เกาะพะลวยยังมีกิจกรรมเอาใจนักท่องเที่ยวสาย adventure ที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจที่หาไม่ได้จากแหล่งท่องเที่ยวทั่วๆไป นั่นก็คือการเดินขึ้นไปจุดชมวิวอ่าวค้างทัก ซึ่งใช้การเดินเท้าผ่าน ห้า ด่าน ด่านแรกเดินบนหาดทราย ผ่านทะเลแหวกและอ่าวเทียนที่สวยงาม ถือเป็นการ warm up กันก่อน จากนั้นเข้าสู่ด่านที่สอง เราจะผ่านถ้ำรูปทรงแปลกตา รวมถึงจุดที่ต้องห้ามพลาดแวะถ่ายรูป คือหินรูปหัวใจค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม เหมือนหัวใจไหมคะ ไปกันต่อค่ะ ยิ่งผ่านด่านลึกเข้าไป เส้นทางยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ ด่านที่สาม เราต้องปีนผ่านหน้าผา มีเชือกให้ยึดเกาะเพื่อความปลอดภัย และทุกด่านมีพี่ลอม ไกด์ท้องถิ่นคอยดูแลให้คำแนะนำใกล้ชิด ข้ามหน้าผามาได้อย่างปลอดภัยกันทุกคน ไปต่อกันที่ด่านที่สี่ ด่านนี้เดิมทีต้องงัดวิชาตัวเบาปีนป่ายต้นไม้ขึ้นไป แต่ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีทำบันไดไว้ให้ปีนขึ้นสู่ด่านต่อไปได้ง่ายขึ้น และด่านสุดท้ายด่านที่ห้า บันไดยังรอเราอยู่ แถมสูงชันกว่าเดิม ปีนขึ้นจากถ้ำในแสงสลัวสลัวก่อนพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ปีนป่ายไปตามเชือกอีกนิดก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่ฝ่าด่านอรหันต์ทั้ง ห้า ด่านนะคะ จนเกือบจะถอดใจไปหลายรอบเลยทีเดียว แต่ในที่สุดค่ะ เตะตาต้องไปนะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาจนถึงจุดชมวิวข้างทักค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุด unseen ของเกาะพะลวยเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วต้องบอกว่าเป็นการตอบแทนความเหนื่อยที่คุ้มค่ามากๆค่ะ
คุณผู้ชมดูจุดชมวิวสุด unseen แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี้สิคะ มองออกไปเห็นทะเลแหวก เกาะแก่งต่างๆ ทั้งเกาะเตาปูน เกาะมดแดง เกาะกงแท่ที่เราไปจิบกาแฟกันมา สวยสะกดตาสะกดใจจนจำไม่ได้ว่าพูดคำว่าสวยไปทั้งหมดกี่คำ พี่ลอมไกด์ของเราบอกว่าเคยเล่นเกมห้ามพูดคำว่าสวยบนนี้ ใครพูดจะต้องจ่ายค่าปรับครั้งละ ห้าสิบ บาท ปรากฏว่ามีคนต้องจ่ายเงินสูงสุดเป็นพันบาทเลยละค่ะ เส้นทางนี้เป็นการเข้ามาสำรวจและต่อยอดส่งเสริมการท่องเที่ยวของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เพิ่มความปลอดภัยและกิจกรรมต่างๆให้น่าสนใจ เพื่อสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่น และเร็วๆนี้จะเปิดตัว Eco Slow Run for Tourism วิ่งไปเที่ยวไปเช็คอินครบได้รับของที่ระลึกจากเกาะพะลวยด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจไม่แนะนำให้ขึ้นไปที่จุดชมวิวค่างทักเพียงลำพังนะคะ เพราะเส้นทางขึ้นต้องใช้ความระมัดระวัง มีผู้ชำนาญทางคอยดูแล ขอให้ติดต่อพี่นวลไกด์ท้องถิ่น โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง